รวมช่องทางติดต่อ Youpik มีปัญหาปรึกษาเราได้เลยที่ช่องทางนี้ 1. ช่องทางแชททางแอปพลิเคชัน Youpik ซึ่งเป็นช่องทางที่รวดเร็วที่สุด เข้าหน้าแอปแล้วเลือกที่ปุ่มบัญชี คลิกที่ปุ่ม ข้อความ คุณสามารถพิมพ์ข้อความและรอการตอบกลับจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ได้เลย 2. ช่องทาง Inbox เพจ Youpik Thailand คลิกที่ปุ่มสัญลักษณ์ Messenger เมื่อคุณพิมพ์ข้อความ ระบบจะทำการตอบกลับอัตโนมัติ และมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ตอบกลับในเวลาถัดมา 3. ติดต่อผ่าน call center ได้ที่เบอร์ 02-329-5929 ติดต่อได้ในเวลาทำการทุกช่องทาง ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ Youpik ยินดีช่วยเหลือทุกปัญหาอย่างเต็มที่ เพื่อประสบการณ์การช็อปและแชร์ที่สะดวกยิ่งขึ้น